เอ่อจากกันวันออกพรรษาเนี่ยก็คือแบบมันเป็นคีย์แอนเลย เวลามันร้องมันจะรู้สึกแบบสุด ถึงเฮมันตาน้องก็ยังเฝ้าคอย เวลาร้องเสียงต่ำเสียงสูงถ้ามันพอดีคีย์เราอะค่ะมันจะมันจะทำให้เราแบบ ร้องร้องได้ดีแต่ถ้าเป็นเพลงไหนที่มันไม่ไม่คู่คีย์เราอะ ลองลองมันก็สิแบบต่ำมันก็สิต่ำคักจังสิสูงมันก็สิบ่สุด เพราะฉะนั้นการเลือกเพลงเอามาร้องก็ก็มีส่วนมากๆที่จะทำให้เพลงนั้นมัน มัน มันเป็นที่รู้จักสมมติว่าอย่างแอนเอาเสียงจากสาวลาวมาใช่ไหมคือเพลงเนี้ยมันร้องแล้วมันรู้สึกว่ามันใช่แอนที่สุดแอนก็เอาเพลงนี้มาเอากลับมา cover อีกรอบนึงมันก็ทำให้เออมันมีกระแสขึ้นมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จ อีกเพลงหนึ่ง จังเพลงห่วงพี่ที่คู่เวทยังสิ เอออันนั้นมันก็ร้องแล้วมันก็เป็นเฮา เราเรามาถึงตรงนี้เราเราต้องเป็นผู้นำ เราไม่ค่อยเป็นผู้ตามเท่าไหร่ ก็เลยไม่ต้องแปลกใจนะคะถ้าว่าแบบว่าแอนคือมาลองเพลงนี่แน่มันฮิตอย่างสิคือบางทีมัน มัน มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันบ่มันมันมันบ่แม่นเฮาเฮาก็บ่อยากลองปานใด แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราแบบเราไม่เคารพเพลงแต่ละเพลงนะคือเราเคารพค่ะแต่ว่าบางเพลงก็ไม่ใช่เรา
เจ้าเรียกกันตีนดำตัวน้อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม
เก่งก็หมดหา
พ่อเห็นถุงเท้ายังมันแห้งยังน่ะ